สบายดีพี่น้องพบพอกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีตอนแรงๆมื้อนี้ หาออกอยู่หาอยู่หากินพี่น้องออกล่าตามหาแมง จุดกระจีไปพี่น้อง ยาวน้ำกันมากันสามคน ปิดก่อนละไปไป มากันสามคนสบายดีอยู่ น้องหลานสาวนี่
สบายดีป้าลุง
หลานสาวแล้วก็อันนี้ หลานชายมื้อนี้มา พาออกอยู่หาอยู่หากินคุยแรกบ่นี่ เอ้ยยะนี่เด้นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ เอาไหมเอาไหม โอ้จับแล้วนะนี่นะ ต้องขักมือขักด้วย เอามือจกแล้วนะเฮ้ย
นี่น้อยๆนี่
น้อยโพดเลย
เอานะ
นี่ตัวหนึ่งนี่
พอดี
นี่เด้นี่แม่นอะ
วะ
อ๋อบ่พอมัน มันหญ้ามือนะ
เอาโคมก็คือ
โอ
อันนี้เอากระจก้วะ
เก่านั่นแหล้ว มันอันน่ะเว้ยอืมอันน่ะแน่อันเด้อ แม่นอ้ายนี่นะ
แม่นร้อยน้ำดำๆนะ
มีแม่น
นี่แล้วจะมีแม่นแล้วนี่เออ
นี่
โอ้ตัวบักใหญ่ๆนี่ก็บ่แม่นพี่น้อง หลานสาวก็ตาบ่ดีก็เฮาอีก ขุดเอาด้วยร้อยหูนะ
มันมีในหูมากเลยอันนี้ไหน
เห็นอยู่ นี่นี่นี่เดี๋ยวนี่
เสื้อ
เฮาตรวจแล้วนะได้น้ำล้างมืออยู่ เกี่ยวเห็นอยู่อ๋อ อันที่ออกตามฤดูกาลพี่น้อง แม่งอันนี้กินได้แซ่บเด้อ
แต่มันบ่มี
มีได้
แต่ว่ามันบ่มี
คู่ละตัวสองตัว
เป็นแต่มีอยู่ได้พี่น้องเพราะว่า
แต่ก็บ่มี
เราสังเกตว่ามันมีหูของมันอยู่นี่ จบ บ่มีบ่ นะโก ขุดเบิ่งดูนี่นะเป็นหูแบบนี้
นี่แต่เป็น
นี่น่ะ
เอาว่าเขาเยอะไปนะ
ไปนั่นได้เอามาใส่ก่อน ตอนนี้เราก็ได้สิบตัว
มีโหดซ้ำ
สองสี่ ไป
เจออีกแล้วนี่นะ
ตัวหนึ่งก้อนโคโล
นี่เด้นี่ตัวบักใหญ่นี่
ก่อนคนโลก
หนึ่ง
สองตัว
เป็นอาหารที่อยู่ตามกองขี้งัวขี้ควาย
นี่นี่ หูมันนี่ เมีย
เฮาอาจสิว่าบ่สุภาพแต่ก็ขี้แต่มันก็ขี้งัวขี้ควายอีหลี
อะจม
อาจมอยู่อาเจมนี่นี่นี่
อะซะ อี
โอ้แต่ว่าตัวใหญ่แบบนี้นะโห ขัวกินน่านเจออีกแล้ว
นี่
มาจับเดี๋ยวที่ตัวกระแต
อ่ะ
นี่อย่าง
เอานะ
เอา
วะ
แม่เพิ่น
เยจับตัวน้อยกันนี่
เอาแล้วว่าไปแล้วบัดนี้ โอ้คุยนี่หลายเติบอยู่
สองสามตัว
มันบ่
อันนี้ก็แม่นะหมอ
น่าน แม่น
มันคือได้น้อยแท้
ถ้าแม่นกลางเว้นนี่คืออยู่ตอนเช้าๆนะมันสิเข้าเนี่ยปะยาวต่อ บรรยากาศก็เป็น <coughs> เป็นวังเวงแหน่จักหน่อย มันมืดแต่มันก็บ่ได้ไกลดอกอันนี้นะพี่น้อง
หมุนนะหมุน หน่อยนะ
ตัวน้อยตัวใหญ่ลอย
หืม
ตัวน้อยหรือตัวน้อย
น้อยขนาด
น้อยน้อย ลายอลีแต่ว่ามันน้อย
นั่นแน่นะท้องตัวหน่อยนะ
มันน้อยเอาอ่ะมันก็ซ้ำกันก็
อืมสนั่นแหละแล้วสนั่นแหละ
อันนะ
เอาโลดอย่าเลยนะ
เก็บเอาสายเก็บเอา โอ้โอ้โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โอ้โลดวะ เจ้าบ่
เจ้าอยู่
โอ้คุยน้อยๆแต่ว่า
คุยขี่จะเห็นบ่จัก
เอามาแม่เราเออมาก่อนแต่นะ
คันที่ก็แดงๆมันสิได้อ้ยู่
โอ โหตัวใหญ่เลย เอาไปคั่วตอนนี้ลดแล้วเป็นได้สาวตัวกับว่าโธ่
ตัวผู้ชีแดงๆเราแหละ
นานาสองตัวบ่ได้หั่นนะ
นะจ๊ะ
นี่ตัวแดงนี่มันแสบนี่จูจีอันนี้นะ นั่นลอย
นี่
นี่นี่ อ๋อเสียงตู่สนั่นวันทีบอยู่พี่น้อง มวนเป็นมวน
เข้าไปบืนหานามาการ
เขาเจ้านำไปบุญเขานำมาหาเลาะ
ตัวนี้เป็นตากิน
<laughs> มีได้
โอ้สองก่อนติดติดกันพี่น้อง
สามตัว สามตัวสามตัวสามตัว
จุ่มกันโลดนั่นนะ
นี่
อู้นี่ก็สองสามสี่พุ่น
ได้กินคนละห้าตัวแล้ว
นั่นเจ้า นี่สรุปของเฮายังบ่ทันได้สรุปแต่ว่า โอ้ขัวมันกันนะเด้พี่น้อง
นี่
เจ้าอุ้ย
เนี่ย
นี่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  โอ้ ที่จริงนะมื้อนี้เป็นมื้อบุญเด้พี่น้องใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละ แต่บ่ได้ไปเลย
พยานติดโควิด
บ่แม่นว่าย้านติดโควิด เฮามันบ่มีเงินนั่นเด้นะตัวนั้นมันน้อยบ่
อืมอืม
เนาะยาวต่อพี่น้อง ลองเบิ่ง ตอนนี้เฮาสิขุดเบิ่งพี่น้องเพราะว่าปกตินี่
บ่เห็นหุ่ง
มันอยู่เลย
มันออกแล้วมันแต่หึงแล้วมีแม่นจ้ะ
รุ่นเบิ่ง บ่ นั่นเด้นั่นๆๆๆนั่นๆๆดำๆนะมันจะขี่บ่จัก
แน่แต่
มีขี่อยู่จักวะ
ฮะ
มีขี่แล้ว โอ้
จบ
แน่แต่ขี้อะไรคิดอ่ะ
ไปไปยาวต่อไปทางนั้นพี่น้อง บ่เห็นเฮาก็เลยเออลานเอิ้นว่า เจอช็อตเด็ดแล้วว่ะ มันมาใกล้พัดบ่มี โอ้เข้าไปบุญพี่น้องเสียงรถทังเข้าไป อ้าวโธ่ม่วนม่วน โอ้เสียงรถเราคักอะไรหนึ่งสองสามคัน มาแม่นเขียดห้องพี่น้อง คุยน้อยๆแต่ว่า
มีได้
คืออยู่ได้พอ
มีได้จากโต
คือเป็นตาบ่ได้จักตัว
ได้อยู่
เลอได้ตัวเดียว
ตัวนี้
เด้นี่ เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะนั่นเด้น่ะลอย แต่มันตัวน้อยนะนั่น
มันน้อยโพด
น้อยก็เหมียวเฮ้ย
เอา
เอาโลดนี่นะมันแข็งไหน
นี่
อืม
ครูอยู่มีได้หมู่อยู่นำก็มีได้จุดจีว่ะ
ง่ายมันมีได้เห็นได้เหรอ เสียงอันนะพี่น้อง เสียงกบเสียงเสียงแมงอันอิหยังก็แมงจีนายบ่หรือแมงอิหยังก็เขาเอิ้นแมงจีรีดบ่ ห้องห้องอยู่ต่อสวดๆอยู่ โอ้เห็นกระโดดมาร้อย นี่ คุยนี่รับรอง
ห้องแท้บ่
ของแท้แน่นอนคุยนี่นะ
นี่แมงแดงๆ
เอาแบบภาพชัดๆโลดแบบใกล้ๆโลดอันนี้นะ
นี่แมงแดงๆ
นานแมงอันนี้นะแซ่บ โอ้ไปไกลโพดทางน้ำก็ โอ้นั่นนั่นนั่น โอ้ยเจ๋ว เอามือตวัดเอานะ นั่นร้อยแมงแดงๆนะ
เอ็ดคืออันเห็นเขาเอ็ดนะ
หยุดหยุดหยุด นั่นแมงแดงๆนะ
อันรู้
นั่นอืม
เห็นอ่ะ
โอ้ย
เออเนาะ
ขี่
มันคือแมงอันนั้นนั่นน่ะ
น่าโอ้แมงแดงๆลายนี่จะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาเอิ้นแมงอีหยัง
ได้กิน
แต่ว่าแมงแดง
แต่ว่าบ่าวไส้มีเอิ้นว่าแมงจุจีอย่างเดียว
แซ่บเด้อ
แต่มันสีแดงซื่อแต่ว่าตอนนี้นะเฮาย่างมานะ มันสิฮอดบ้านน้องพื้แล้ว
สิฮอด
สิฮอดบุญแล้วเพราะว่ามันบ่ได้ไกลกันเด้
ย่างข้ามห้วย
นอนกับไปบุญ
อีหลีเพราะว่ามัน ที่จริงนะเฮาข้ามไปนี่ก็หน้าของ เฮาเนาะผ่านครัวไปนี่ก็ย่างอีกแป๊บนึงก็ฮอดบุญฮอดบ้านน้องพือ
หนาวเว้ย
นั่นร้อยมันติดไปกับน้องนั่น เสียงตู้ก็กระแทกขนาดนี้นี่ตัวนึงนี่ โอ้คุยนี่มานได้นี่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 
อันลือ
ตาสุเจ้าบ่ดีนี่นี่
นี่
นี่โอ้ยอันจะแม่น ตัวอยู่นั่นไหนนั่น
นี่
ปกติจะเอาไม้ดอกขีดขีดฮะ
อันนี้น้องมันติดไว้
นอนบัดมันติดมันติดนอนไปนำ คุยนี่แถวนี้ลายอยู่ได้พี่น้องคุยนะอิหยัง
หมดขาด
โอ้ หมดเด็ด เน้นๆโลดนี่นะปู๊ทุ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 
เข้าไปเลย
คอยเด้อคอยเด้อ มาเลยเอาลงมา นี่นี่นี่ อืมโธ่ คักอยู่แล้วอันนี้นะ
นี่
จวดจวดโลดอันนี้นะ นั่งลงท่อนไหม หาท่อน
เด้นะแมงแดงๆนะเห็นอ่ะ
อืมนี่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  เห็นบ่พี่น้อง เฮาไปให้เบิ่งแบบ จะจะแจ้งแจ้งเลยนะนี่นะ
ก่อนเขียนล้วนเนาะ
อุ้ยพูน
เก็บเอาไหม
อืมโธ่ เอาไหมร้อยเอาไหม นี่ดำๆนี่ร้อยนี่ เอาเผิงนี่แย่เอานี่มันจะแข็ง
เอ้ย
นี่
น่านเจ้า
นี่
นี่แหละมันเขาเขาเอิ้นว่าอีโก้บ่นี่
นี่
เออ
ตัวนั้น
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่
นี่
นี่
โอ้แทนนี่หมาอยู่ โอ้ตู้ก็พอตู้ แต่เฮาบ่กินเลยพี่น้องขัวพอดีแซ่บ ยาวนี่เฮากำลังออกล่าใหม่โอ้มันบ่เห็นเนาะอันนี้
คือเฮาเด้อบาดนี้
เขาเจ้าไปบุญเนี่ย
จะเข้าไปหาเปอร์
อืม เขาเจ้าไปบุญพี่น้อง
เด้นี่เพิ่นจะไปซื้อ
เพราะว่า ตอนนี้เฮาก็สิพากันไปบุญเลย หลี
<laughs> ทำงานบ่
ห้ย มันบ่ได้ใกล้เนาะ
แต่นี้ได้ไกลแล้ววะ
มันบ่ได้เออมันบ่ได้ไกลเฮ้ย จวดอีกแล้วเป็นจังได
ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย
หมดลายเถอะวะก็ไปเหยียบหมดขันฮะนะเฮ้ยโอ้หมดงาม
นี่
คุยนี่เป็นตมาจะได้เนี่ย
เด้นี่แซวๆอยู่
หมดนะ
อืม
อ๋อ
คุยเลยก็คุยนั่น
มีการเล่นมุกอีกเซลๆอยู่วะ คิดว่าแม่งจุจี มันบ่แม่นนะติมันมีแต่หมดงามหมดอันนั้นนะ
นี่ หมดขัน
กัดเอากัดเอาเอาโก้ย
หมดขัน
เออบ่นี่นะคุยสุดท้ายนี่ <coughs> คุยที่เฮาสิปิดคลิปนี่มันสิได้บ่
เบิกบ่
รุ่น
จวดบ่ จวดอยู่แล้ว
หมดคัน
โจ้คุยหมดคัน
อืม
แล้วก็ได้ลายจะได้ นี่นะ เดี๋ยวเราสิไปยาวต่ออีกอยู่แต่ว่า
เฮ้ยมึงเทียบไปดิ
อันเด้อ
ลายได้พี่น้องอันนี้นะ แต่ว่าเราเอามาเอาภาพไก่ เอาแล้วพี่น้องทางใดกับบ่าวไส้ก็จะได้ปิดคลิปก่อนเนาะ จะได้ห้ามแมงจุดจีก่อนพี่น้องเขาเจ้าก็ไปบุญไปตะย่างไปเรื่อยอยู่ได้ จังได้ก็ขอขอบมขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวไส้ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดีป้าลุง
แจ๋ว